โอเคครับ อันนี้เราจะมารู้จักกับตัวซอฟต์แวร์ smart ทรี ก็คือเป็นเวอร์ชันที่ สาม เวอร์ชันล่าสุดเลย เป็น interface ที่ใช้งานกับตัวกล้องที่เราต่อเซตไว้ ในที่นี้เราจะใช้เป็นกล้องสี เนื่องจากว่าเรามีการตรวจจับสีด้วย ในส่วนที่เราเห็นในหน้าจอทั้งหมดนี้นะครับ จะมีส่วนข้างบนที่เป็น Title Bar ก็คือเป็นชื่อชื่อตัวโปรเจกต์ เวลาเราสร้างชื่อโปรเจกต์มาใหม่เนี่ย จะเป็น ชื่อนี้เราสามารถเปลี่ยนชื่อได้เวลาเราเซฟโปรแกรม ส่วนต่อมาก็จะมี menu bar menu bar นี้ก็จะมีตัว Operate พื้นฐานที่ต้องใช้เกี่ยวกับ Open File ใหม่ การ Run ไฟล์ หรือว่าการเปลี่ยนโหมดเป็นการโหมด Run หรือเป็นการ Setting Parameter Hardware ต่างๆ ซึ่งเวลาเราจะเข้าโปรแกรมตัวนี้ก็จะมีอยู่ที่หน้า Desktop จะเป็นตัวชื่อ Smart สาม เป็นโลโก้ประมาณนี้นะครับ เวลาเราเข้ามาเราก็จะเห็นเป็นหน้าจอแบบนี้เลย ในส่วนต่อไปก็คือตรงกลางนะครับ มันก็จะมี สาม เพจหลักๆ ก็จะเป็น Flowchart ยู ไอ Design ยู ไอ Script ซึ่งในที่นี้เราจะพูดถึงตัว Flowchart เป็นหลัก ตัว Flowchart นี่ก็จะเป็น Process Edit Image เป็น Display Area ว่าเป็น Flow ขึ้นมาให้เราเห็นว่าตัวโปรแกรมของเราเนี่ยรันออกมามีอะไรบ้าง ก็จะเป็นสายโยงแบบนี้ขึ้นไป เราสามารถสร้าง Operate ขึ้นมาเพิ่มได้ อันนี้ก็จะเป็น logic ในการคิดในการทำโปรแกรมของเราเอง ในส่วนของด้านด้านทางซ้ายมือก็จะเป็น Tool Grid ก็คือจะมี tool ต่างๆ ให้เราเลือกใช้ ซึ่งก็จะมี Toolbox ต่างๆ ที่เป็น Image Locate Measurement ในแต่ละส่วนเนี่ยก็จะมี Tool Grid ที่แตกต่างกันไปที่จัดกรุ๊ปขึ้นมา ในส่วนของถ้าเกิดว่าเวลาเราคลิกเข้าไปในบล็อกนะครับ พื้นฐานของโปรแกรมเนี่ยอ่านเป็น flowchart ดังนั้นในการอ่านก็จะอ่านได้แค่ทีละหนึ่งบล็อก เราจะเรียกว่าเป็นบล็อกนะครับ ดังนั้นในบล็อกเนี่ยก็จะมีตัว solution ที่เราวาง tool grid ไว้ เวลารันเนี่ยก็จะรันจากบนลงล่าง ซึ่งทางขวาตรงนี้ ที่เป็นบล็อก property ตรงนี้ก็จะเป็นหน้าต่าง operate ที่เราทำโปรแกรมไว้ คราวนี้เราจะลองเชื่อมต่อกล้องให้ดู โดยด้านล่างตรงนี้นะครับ จะเป็น มอนิเตอร์เกี่ยวกับค่า value ต่างๆของโปรแกรม เราสามารถเช็คมอนิเตอร์ค่าล่าสุดไปได้เลยในเวลาที่เรารัน ก็จะดูได้ง่ายขึ้น สามารถยกย่อขนาดได้เพื่อให้เรามีพื้นที่ในการมองที่มากขึ้น เราจะลองเชื่อมต่อกล้องกัน คือตอนนี้เราต่อกล้องด้วยสายแลนกับตัวกล้องไปเรียบร้อยแล้ว เราก็จะใช้ tool ก็คือเรามองที่บล็อกตัวแรก บล็อกที่ หนึ่ง เราคลิกเข้าไปที่บล็อก มันจะมีสัญลักษณ์ขึ้นมาว่าเรากำลัง active ตัวบล็อกนี้อยู่ สามารถเปลี่ยนชื่อได้ เราก็จะคลิกขวาที่ตัวบล็อก set name แต่ที่นี้เราจะเลือกตั้งชื่อเป็น image import แล้วกัน เพราะถ้าเกิดว่าเวลาเราตั้งชื่อไว้เนี่ย มันก็จะง่ายต่อการตรวจสอบโปรแกรมมากขึ้น แล้วก็ดับเบิลคลิกตัว tool image import ขึ้นมา ก็จะเด้งหน้าต่างใหม่ขึ้นมา ในหน้าต่างด้านซ้ายตรงนี้ก็จะมีพารามิเตอร์เบื้องต้นที่เราสามารถปรับแก้ได้ในแต่ละ tool ก็จะมีไม่เหมือนกัน อาจจะมีมากมีน้อย ส่วนด้านขวาตรงนี้ก็จะเป็น property ของ tool นี้ ในคราวนี้เราจะเลือก device จะเห็นว่ามีสอง สองตัวเลือกก็คือเราเลือกภาพจากกล้อง หรือจะเลือกภาพจากโฟลเดอร์ที่เรามีไว้ คราวนี้เราเลือกกล้องที่ ทู ดี แล้วก็คลิกเข้ามา แต่ขั้นตอนแรกนะครับ เราก็ยังไม่มีกล้อง เราต้องเพิ่ม list ขึ้นมา ก็คือ device list เป็นการ add เพิ่มขึ้นมา ในการต่อกล้องตอนนี้ก็จะมี Gig E ยู เอส บี แล้วก็ Camera Link ซึ่งที่เราใช้ตอนนี้เป็น Gig E ก็จะมีตัวกล้องเนี่ยแสดงขึ้นมา เราสามารถดับเบิลคลิกเข้าไป สามารถเปลี่ยนชื่อ device ได้ว่าอยากให้ตั้งชื่ออะไร แต่ก็เป็น ไอ พี ของตัวกล้องณปัจจุบัน ซึ่งเราต้องตั้งให้เป็นอยู่ในวงแลนเดียวกันกับตัวเครื่อง ไม่ไม่อย่างนั้นเราจะไม่สามารถเชื่อมต่อตัวกล้องได้ คราวนี้เราก็จะกดโอเคว่าเราจำเป็นที่จะต้องเลือกกล้องตัวนี้ หลังจากเราเชื่อมต่อกล้องได้แล้ว กล้องก็จะแสดงภาพ ที่กล้องตรวจจับได้ เราสามารถเปลี่ยน Image Format เป็นรูปแบบอื่นๆ ตามสเปคกล้องได้เลย ซึ่งกล้องตัวนี้เป็นกล้องล้านสามก็คือ resolution pixel เนี่ยมีอยู่หนึ่งล้านสามแสนพิกเซลในรูปภาพ ซึ่งเราจะใช้ format เป็นเป็นภาพสี เราก็จะเลือกเป็นภาพสี สามารถปรับค่า exposure time ค่า gain ก็คือเป็น setting กล้องปกติได้ แล้วก็จะมีการตั้ง parameter trigger ซึ่งตอนนี้เรายังไม่ได้ใช้อะไร เราเป็นการดึงภาพขึ้นมาก่อน เมื่อเราตั้งค่าเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ย เราก็จะต้องกด save camera parameter เพื่อบันทึก พอเราบันทึกได้เสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็ปิดได้เลย ตัว select ตรงนี้ก็จะมีขึ้นมาตามที่เราเลือกไว้ แล้วก็ confirm คราวนี้เราจะเห็นว่าใน tool Grid เนี่ยจะมี status ทางขวาว่า โอ เค เอ็น จี แสดงว่าถ้าเกิดว่าเป็น โอเค เนี่ยแสดงว่าตัว tool นั้นทำงานปกติ เมื่อไหร่ที่เป็น เอ็น จี ก็แสดงว่า tool ผิดปกติ คราวนี้เราจะลองกด run หนึ่งครั้งดู ก็จะ run ตั้งแต่ start ลงมาที่บล็อก image import ลงมาจนจบ ก็จะเป็นการจบโปรแกรม ดังนั้นถามว่าภาพแสดงอยู่ที่ไหน เราจะเห็นทางขวาของบล็อกนะครับ image window เราเลือกเป็น image window หนึ่ง แสดงว่าจะโชว์ที่ window ที่ หนึ่ง เราก็จะไปเลือกดูที่ image window เราก็จะเห็นภาพ ซึ่งเราอาจจะมองเห็นภาพเล็กนิดนึงเราก็ดับเบิลคลิกภาพขึ้นมา ก็จะโชว์ขึ้นมาในแท็บใหม่ เราสามารถเห็นภาพได้ง่ายขึ้น คราวนี้เราจะเอาภาพเนี่ยมาตรวจ มาตรวจเช็คสีกัน แล้วเราก็จะกลับที่ Toolbox เหมือนเดิม เราก็จะไปเลือก tool ที่เป็นเกี่ยวกับการตรวจวัดก็คือ measurement feature เราจะตรวจวัด color ก็คือตรวจสี แล้วก็ดับเบิลคลิกเข้าไป อันนี้ก็จะเห็นว่าพารามิเตอร์เนี่ยมีค่อนข้างแตกต่าง ซึ่งเราสามารถเลือกตีกรอบช่วงที่เราต้องการวัดเองได้ว่าเราต้องการวัดค่าของอะไร ซึ่งพารามิเตอร์ทางขวาเนี่ยก็จะมีการตั้งค่าก็คือ อาร์ จี บี Channel ที่หนึ่งเป็น R Channel ที่สองเป็น G Channel ที่สามเป็น B ก็คือ Red Green Blue เราตั้ง range ไว้ที่ ศูนย์ถึงสองร้อยห้าสิบห้า เนื่องจากค่าสีเนี่ยเราจะมีแค่ ศูนย์ถึงสองร้อยห้าสิบห้า เราก็จะตั้งให้เต็ม max ไปเลย เนื่องจากที่เราต้องการวัดทุกสีทุกเฉดสี และตรงด้านล่างก็จะเป็น result ที่ตัวกล้องเนี่ยตรวจจับได้ ก็คือตรวจจับได้ค่าสีที่เป็น average ขึ้นมา เราจะเอาค่าตรงนี้ไปใช้ ซึ่งตัวตัวกล้องเนี่ยจะไม่ได้บอกโดยตรงว่า ตัวนี้คือสีแดง ตัวนี้คือสีเขียว หรือตัวนี้คือสีม่วง เราจะต้องเอาค่าสามค่าเนี่ยไป compare เพิ่มเติมเองก็จะค่อนข้างละเอียด อย่างภาพนี้ก็จะเห็นว่าถ้าเราวางไว้ตรงนี้ก็คือช่วงที่เป็นสีแดง เราจะเห็นว่า Channel ที่หนึ่งเนี่ยค่อนข้างสูงโดดเด่นที่สุด ก็จะไปทางโทนสีแดง คราวนี้เราจะมาลองเขียน compare ง่ายๆกันว่า เราต้องการตรวจจับที่เป็นสีแดง ก็คือต้องอยู่ในพื้นที่บริเวณดังนั้นเราจะขยับตัวชิ้นงานเนี่ยให้มาอยู่ใกล้ๆก่อนเราก็ขยับขึ้นมาแล้วเราลองรันภาพดู ตอนนี้เราจะเห็นว่าสีแดงเนี่ยเต็มเต็มหน้าจอเลย เราจะวัดสีขึ้นมา ก็คือกรอบที่เราตีขึ้นมาในบริเวณเนี้ยจะเป็นบริเวณที่เราใช้ตรวจจับ ดังนั้นถ้าเกิดว่าวัตถุหรือสีใดๆก็ตามที่อยู่นอกเหนือกรอบตัวนี้ จะไม่เอามาคิดคำนวณ ก็จะคิดอยู่แค่ในกรอบสี่เหลี่ยมของเรา คราวนี้เราจะได้ average อยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า ตัว R ตัว จี บี เนี่ยค่อนข้างน้อย เราจะลอง compare กัน ในการ compare ก็คือเป็น logic เราก็จะใช้เป็น logic control ก็จะมีอยู่ใน additional tool ก็คือ logic calculator ในนี้จะเป็นการ calculator ค่าต่างๆ ก็คือค่า tool ในบล็อกต่างๆ ซึ่งตอนนี้เราสร้างมามีอยู่บล็อกเดียว เราก็จะเลือก tool ที่ถูกต้องก็คือ color แล้วก็จะมีค่าต่างๆที่สามารถดึงได้ ซึ่งค่าที่เราจะดึงมาคือค่า red นี่จะบอกว่าค่า red เนี่ยต้องมีค่ามากกว่าหรือเท่ากับ หนึ่งร้อยห้าสิบ แสดงว่า channel ที่หนึ่งเนี่ยต้องเป็น หนึ่งร้อยห้าสิบ เท่านั้น and channel อื่นต้องมีค่าน้อยกว่าเท่ากับ หนึ่งร้อย อันนี้คือเราตั้งแบบคร่าวๆไว้ก่อนนะครับ ซึ่งถ้าเกิดมีหลายสีเนี่ยเราก็จะต้องปรับให้มันใกล้เคียงกัน ซึ่งเราสามารถกดเช็คตรงนี้ได้ ตรงนี้ก็จะเป็น operate บอกว่าถ้าเกิดว่าในการที่เราเขียนเนี่ย error ก็จะมีการบอก ซึ่ง result จาก logic calculate จะมีแค่ true กับ false อันนี้เราก็จะเห็นแล้ว เวลาเรากด run ปุ๊บ ตอนนี้ก็จะตรวจขึ้นมาให้เห็นภาพชัดๆ ก็จะเห็นว่าตัว logic เนี่ยขึ้นโอเค ในกรณีที่เราลองเลื่อนตัวภาพให้ตรวจตรงจุดอื่น ตรงนี้ก็ยังตรวจเจออยู่ อ่า result ก็จะเป็น fail fault ไปแล้ว แต่ว่า status ที่ยังขึ้นโอเคอยู่เนี่ย เป็นเพราะว่าตัว tool ทำงานปกติ แต่ส่วนที่ result ที่เราไม่เห็นเนี่ย เราต้องมาดูที่ตัวข้างล่างตัวนี้ที่เป็น monitor result เราจะเห็นว่าตัว logic result เนี่ยขึ้นเป็น fail ก็คือสีที่เราตั้งค่าไว้เนี่ยไม่ใช่ ถ้าเกิดเราเลื่อนกลับไปที่สีเดิม สีแดงเนี่ยตัวตัว value ก็จะกลับมาเป็น true เราสามารถเอาไปตั้งเงื่อนไขเพิ่มเติมได้ ส่วนในการเรื่องเรื่องบล็อกต่างๆเนี่ยก็จะมีบล็อก operate ก็คือบล็อกที่ทำงานปกติเหมือนบล็อกแรกของเรา ส่วนบล็อกที่เป็น go to block ก็จะเป็นการข้ามไปว่าเราต้องการวิ่งไปที่บล็อกไหน สมมติว่าเราต้องการให้รันตลอดเวลาเลย เราก็คือผูกขึ้นไปที่ image import ก็คือเราวิ่งไปที่ go to เราก็จะเห็นว่าเส้นปะเนี่ยวิ่งขึ้นไป วิ่งออกจาก go to หนึ่งไปที่บล็อกตัวแรก ก็จะเป็นการวนเหมือนเป็น true loop เป็น while loop ขึ้นมา ถ้าเกิดเรากด run ขึ้นมาปุ๊บ ก็จะเห็นว่าเราสามารถขยับภาพอะไรได้ปกติตัว tool เนี่ยก็จะวิ่งตลอดเวลา Logger เนี่ยก็จะทำงานไปด้วย ซึ่งเวลาเราต้องการรันจริงๆเนี่ยเราจะไม่ใช้หน้านี้เนื่องจากว่า เรามองว่าเป็นหน้าที่เอาไว้ใช้สำหรับการทำโปรแกรม เวลาเราต้องการ display จริงๆเนี่ยเราไม่ต้องการโชว์ข้อมูลพวกนี้ เราก็จะเปลี่ยนไปสวิตช์เป็นหน้าตัวโหมดตัวนี้ ก็คือเป็นหน้า interface เราสามารถกดรันได้ ก็สามารถทำงานได้ปกติ stop pause ได้ก็จะเป็นหน้ารันที่ไม่จำเป็นต้องการแก้ไข เมื่อไหร่ก็ตามที่ต้องมีการแก้ไขเราก็จะสวิตช์กลับไปโหมด edit ซึ่งคราวนี้เราจะลองเพิ่ม คือตอนนี้เราตรวจแล้วเราต้องการเช็คว่าใช่ ใช่สีแดงจริงหรือเปล่า เพราะฉะนั้นเราขอลบตัวนี้ไปก่อน ก็คือ ในตัว tool ตรงนี้ จะมีการตั้งค่า output ก็คือเราจะเห็นว่ามี value area การที่บอกว่าเป็น local แสดงว่าเรามอง เรามองพารามิเตอร์ตัวนี้อยู่ในแค่ block operate นั้น ถ้าเกิดเป็น flow ก็จะอยู่ใน flow ถ้าเป็น global ก็คืออยู่ทุกที่ ก็จะเป็นเบื้องต้นเกี่ยวกับการเขียนโปรแกรม ซึ่งเราต้องการใช้ตัว logic result เนี่ยไปที่บล็อกอื่น ที่อยู่ใน flow เดียวกัน เราก็จะ ปรับให้เป็น flow ซึ่งถ้าเกิดว่าใครยังงงระหว่าง flow กับ global ก็คือตรงนี้จะมี main flow เวลาเราบวกกดบวกตรงนี้ก็จะเป็น sub flow ดังนั้นเราจะมองว่าเป็น flow ที่ หนึ่ง ที่ สอง ที่ สาม ดังนั้นมันจะอยู่คนละ flow กัน ถ้าเกิดเราต้องการดึงพารามิเตอร์ที่อยู่ใน flow อื่นเนี่ยเราต้องตั้งให้เป็น global แต่ถ้าเกิดว่าตั้งค่าพารามิเตอร์ให้เป็น flow เนี่ยก็จะอยู่ใน flow นั้นสามารถเรียกใช้ได้ flow อื่นจะไม่สามารถเข้าถึงได้ ถ้าเป็น local ก็คืออยู่ในบล็อกบล็อกนั้นบล็อกเดียวบล็อกอื่นที่อยู่ใน flow เดียวกันเนี่ยก็จะไม่สามารถเข้าถึงค่านั้นได้ คราวนี้เราจะใช้ในการ ตรวจสอบก็คือเราใช้ switch box switch box นี้ก็จะเป็นคำสั่งเหมือนกับ if else if แล้วก็ else อยู่ที่ condition ที่เราสร้าง ซึ่งคราวนี้ด้านขวาเนี่ยก็จะมี condition มาว่าเป็น true เป็น false เป็นอะไร ตอนนี้มันยังไม่ได้มีการเซตอะไร เราจะเข้าไปเซต ก็คือเราดึงตัว logic result เมื่อกี้ออกมาว่าใช่สีแดงหรือเปล่า ซึ่งเราให้ ให้ condition เนี้ยเป็น true ถ้าเกิดเป็น true ก็คือสีแดงจริงๆ ถ้าเป็น false ก็คือไม่ใช่ก็จะเข้าไปทำที่ตัวที่สอง ซึ่งเราจะเพิ่มมาตรงนี้ให้มาวิ่งมาที่บล็อกตัวนี้ ก็คือบล็อกที่เป็นโอเค เราต้องการให้แสดงค่าขึ้นมาว่า โอเคหรือ เอ็น จี เราก็จะมี tool ตัวหนึ่ง ที่เป็น overlay ก็คือเป็นการ drawing ตัว text ตัวอะไรเข้าไป เราก็ดับเบิลคลิกขึ้นมา ซึ่งตัวที่มีให้เล่นเนี่ยมีค่อนข้างเยอะ ในการวาดรูป เราจะใช้ตัว text ขึ้นมา เราแค่คลิกแล้วก็มาวางไว้บนพื้นที่ตรงที่เราต้องการวางไว้ตรงไหนก็ตาม แล้วเราก็เปลี่ยน display ใหม่ โอเค คราวนี้เราอยากจะดึง อาร์ จี บี มาโชว์ด้วย แต่ว่าปัญหาก็คือตัว อาร์ จี บี ตัวนี้เราเข้าถึงไม่ได้ ดังนั้นสิ่งที่เราสามารถทำได้ก็คือต้องกลับไปที่ Tool แล้วก็ไปแก้ที่ Output ให้เป็น Flow เหมือนกัน ถึงจะเข้าถึงได้ แล้วก็กลับมาแก้เหมือนเดิม เราก็จะเห็นว่าค่าเนี่ยมาแล้ว Channel ที่หนึ่ง R G B นี่ซึ่งตัวเลขยาวมาก เราจะปรับไซส์ให้เล็กลง เราก็จะเห็นขึ้นมาวางไว้ เป็นให้เป็นสีเขียวแล้วกัน ส่วนทางขวาเราจะให้เป็น เอ็น จี ซึ่งเราทำเหมือนกัน เราสามารถ copy box เพื่อที่มาวางได้เหมือนกัน เราก็จะลดเวลาการแก้ไขโปรแกรม ซึ่งเราแค่เข้าไปแก้ไขในนี้ว่า text ของเรานี่ต้องเป็น เอ็น จี ให้เป็น อ๋อ ถ้าเป็นสีแดงนี่น่าจะมองได้อยู่ คราวนี้ถ้าเกิดเราลองกดรันเนี่ย ภาพสุดท้ายที่ต้องขึ้นมาเนี่ย ก็ต้องเป็นตัวที่มี overlay ที่ขึ้น text เป็นโอเค งั้นเราลองกดรันกันดู รันหนึ่งครั้งปุ๊บ อันนี้คือหน้าจอที่เราเห็น นี่เราก็จะเห็นเป็นแบบนี้ เรามองไม่ชัดเรากลับไปมองที่โหมด นี่โอเค ถ้าเราเลื่อนปุ๊บ ไม่ใช่ละ กล้องมองว่าไม่ใช่ ไม่ใช่ แต่ถ้ากลับมาที่เดิม นี่ใช่ อันนี้ก็จะเป็นเบื้องต้นวิธีการใช้งานโปรแกรมตัวนี้นะครับ สามารถ adapt ในการเขียน tool ต่างๆเนี่ย ได้อย่างใจนึกเลย